Alright lady and gentlemen welcome to War Thunder นะครับทุกท่านนะครับสวัสดีผมครับผมนายสุชนอยู่กับเกม War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทั้งใน Steam หรือว่าในเว็บหลักของ War Thunder เพียง คุณค้นหาใน Google ก็เจอแล้ว หรือว่าจะใช้ลิงก์ใต้ล่างนี้นะครับในการสมัครเกม และก็ดาวน์โหลดเกมนี้ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงอย่างมากนะครับผมส่วนวิธีการสมัครเกมนะครับ ก็น่าจะมีลิงก์อยู่ทางด้านขวาบนนะครับที่เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ ก็สามารถจะกดคลิกแล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมได้ทำการแปลแล้วก็ สอนวิธีการสมัครให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมตามนั้นนะทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ผมนั้นขอนำเสนอเครื่องบินนะครับลำหนึ่งเลยครับทุกท่านนะครับ ที่มันมาตั้งแต่patch 1.85 Supersonic นะครับมันก็คือเจ้า F100D นะครับ นั่นคือ คันนี้นั่นเองเอาอยู่ไหนวะนี่ครับ นี่คือ F100D นะครับ Super Sabre นะครับผมเป็นเครื่องบินนะครับของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็จัดได้ว่ามันเป็น Supersonic นะครับ แล้วก็มันเป็น supersonic ลำแรกๆที่เข้ามาในเกมนี้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่ดี แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเอาตัวนี้แหละ เอาขึ้นมาก่อนเป็นลำแรกๆเลย จริงๆ ผมควรจะเอาลำอื่นมาก่อนนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าลำนี้รู้สึกว่ามันพร้อมที่สุดในการเอามารีวิวนะครับ แล้วก็จะได้อธิบายระบบต่างๆนานาที่อยู่ในแถว rate เนี้ยนะครับ มันค่อนข้างจะต้องอธิบายกันเยอะหน่อยนิดนึงนะครับผม ก็โอเคครับทุกท่านก่อนเราจะเข้าสู่ตรงจุดนั้นกันนะครับ เรามาเล่าเรื่องราวของมันกันก่อนดีกว่า F100D Super Sabre ครับ หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ North American F100 Super Sabre นะครับผม มีบทบาทเป็น Jet Fighter หรือว่า Supersonic Jet Fighter นะครับผม ผู้ผลิตก็คือ North American Aviation นะครับผม ช่วงผลิตช่วงในประมาณปี 1953 จนถึง 1959 นะครับ ด้วยจำนวนประมาณ 2,294 ลำนะครับ โดยบินครั้งแรกครับในปี 1953 แล้วก็เข้าประจำการที่สหรัฐอเมริกาในปี 1954 แล้วปลดประจำการครับที่สหรัฐอเมริกาในปี 1979 นะครับผม ในช่วงเริ่มต้นของ F100D ครับผมทางบริษัทนะครับ North American นี้นะครับได้ทำการยื่นโครงการที่ชื่อว่า sabre 45 นะครับหรือว่า sabre 45 นะครับ เพราะว่า รูปร่างโมเดลของมันก็คือเป็น Sabre แต่ว่าเป็นปีกที่ หักมุมอยู่ที่ 45 องศานะครับผม เป็นการวิวัฒนาการของตระกูลของ F86 Sabre เลยนะครับผม ได้ทำการยื่นไปที่กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ แล้วก็ในปีเดียวกันนะครับ ได้ทำการจัดตั้งแล้วก็ทำการสร้างแบบจำลองขึ้นมานะครับ ในปี 1951 นะครับ หลังจากการทดลองออกแบบมากมายครับ แล้วมันก็ได้กลายเป็น F100 ขึ้นมานะครับ ยังไม่มีดีเข้ามานะครับ ในปี 1953 ครับ รุ่นต้นแบบที่ชื่อว่า YF 100A นะครับ เป็นเครื่องบินรุ่นต้นแบบ แล้วก็เป็นรุ่นทดสอบด้วยนะครับ ในบินครั้งแรกในปีนั้นนะครับ แล้วก็ในปีเดียวกันนะครับ ในปี 1953ครับทำการสร้างรุ่นผลิตขึ้นมาชื่อว่า F100A นะครับผม ในปี 1954 ครับ เข้าประจำการที่สหรัฐอเมริกานะครับ ในปี 1958 ครับผม รุ่น F100D นี้ได้ทำการเข้าร่วม มันเรียกว่ามันเป็นการทดลองแล้วก็เป็นการปฏิบัติการอันนึงนะครับ ที่ชื่อว่า Zero Range Launch นะครับผม หรือว่า ZELL ZELL นะครับ ไอโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่ทำให้การระยะ Take Off เนี่ย ค่อนข้างมีน้อยมากๆนะครับ โดยทำการติดจรวดไว้ใต้ท้องเครื่องของเครื่องบิน แล้วก็ได้ทำการติดตั้งไว้อยู่บนแท่น แล้วทำการ Take Off นะครับบนนั้นเลยนะครับ ก็คือตามที่ภาพที่เห็นเลยนะครับทุกท่านนะครับ มันก็คืออารมณ์ประมาณนั้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า ZELL หรือว่า Zero Range Launch นะครับผม ในปี 1961 ครับได้ทำการเข้าร่วมสงครามเวียดนามนะครับ ในปี 1979 แล้วก็ปลดประจำการที่สหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับผมสำหรับรุ่นที่เราเล่นนะครับ มันคือรุ่น D นะครับ เป็นรุ่น Fighter Bomber นะครับผม ก็ชื่อของมันมาอยู่แล้วนะครับ ว่ามันมีความสามารถในการแบกระเบิดไปได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือมันสามารถแบกบูบาไปด้วยเช่นกันนะครับ หรือว่า AGM นะครับ โดยรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่นะครับมีการอัปเกรดเรื่องของเทคโนโลยีการบินขึ้นมานะครับ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของปีกและก็หางนะครับ ที่ทำให้มีรู้สึกว่ามันมีขนาดใหญ่ขึ้นมาปกตินะครับผม รุ่น D ครับทำการบินครั้งแรกในปี 1956 นะครับ แล้วก็สร้างมาในจำนวน 1,274 ลำโดยประมาณนะครับผม โอเคทุกท่านนะครับ นี่คือเรื่องราวของประวัติ F100D Super Sabre นั่นเองนะครับผมสำหรับในเกมนี้ครับ F100D นี้ครับเข้ามาตั้งแต่patch 1.85 Supersonic นะครับผม เป็นหนึ่งในเครื่องบิน supersonic คันลำแรก ๆ ของเกม War Thunder เลยนะครับผมประมาณราชนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาก็อารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนหลายคนถามว่าไอ้นี่คืออะไรนะครับ ไอ้นี่ก้านเนี้ยขึ้นมามันอันนี้คือเรียกว่าก้านสำหรับในการเติมน้ำมันกลางอากาศนะครับผม โดยที่ตามภาพทุกท่านนะครับ มันก็คือเป็นการเติมน้ำมันกลางอากาศ โดยที่ทำการเอา B29 หรือว่าพวก Mothership หรือว่าเครื่องบินลำใหญ่ๆนะครับทำการแบกน้ำมันเข้ามา แล้วก็ทำการ ส่งท่อนะครับ แล้วไอ้นั่นนี่แหละนะครับ มันจะเข้าไปในตรงท่อของมันจะเป็นตัวรับนะครับ แล้วก็ทำการ เติมน้ำมันใส่เข้าไปในเครื่องเลยนะครับผม ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ในช่วงยุคสมัยนั้นนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าในเกมนี้นะครับยังไม่มีระบบที่เรียกว่าเติมน้ำมันกลางอากาศนะครับ ดังนั้นก็ไอ้นี่ก็คือไปเพียงแค่ของประดับเล่นเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าในอนาคตอาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผม แต่ก็ถ้าถามส่วนตัวนะครับว่าถ้ามันมีขึ้นมาเนี่ย ส่วนตัวนะครับว่าเนื่องจากว่ามันยังไม่มี แผนที่ไหนที่มันกว้างขนาดที่ว่าเราจำเป็นที่ต้องเติมกลางอากาศนะครับทุกท่านนะครับ ณตอนนี้นะเท่าที่ดูมานะครับ ทีนี้ทุกท่านนะครับผมสำหรับข้อมูลในเกมนี้ครับ F100D Super Sabre นะครับ Rank 6 Rating 9.7 เลยนะครับ มันเป็นตัวที่ต่อมาจากรุ่น F86 F2 นะครับผมอันนี้นะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผมมันมีขนาดปืนใหญ่ครับ 20 มิลนะครับ M39A1 Cannon นะครับ4กระบอกตรงนี้เลยนะครับผม ก็กระบอกละ 200 นัดนะครับ ก็ 44 กระบอกก็คือ 800 นัดเลยนะครับผม แล้วก็อัตราการยิงครับอยู่ที่ 1,500 นัดต่อนาที ก็ถือว่าเร็วนะทุกท่านนะครับ อย่าเผลอยิงรัวแล้วกันทุกท่าน เพราะว่าแป๊บๆมันก็เดี๋ยวก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ มีนักบินเพียงแค่ท่านเดียวอยู่ตรงนี้นะครับ Max Speed ครับที่มันสามารถทำได้คือ 1,458 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ความสูง 1668 เมตรนะครับผม เพดานบินอยู่ที่ 14,700 เมตรนะครับ Turn time ครับ 40 วินาทีนะครับ อัตราการไต่ระดับนะครับ 79.2 เมตรต่อวินาที ระยะ Take off 1,400 เมตร แต่ว่าบอกตรงๆครับ 1,400 เมตรเนี่ย มันก็ไม่ค่อย ตามนี้เท่าไหร่นะทุกท่านนะครับ มันอาจจะน้อยกว่านี้นิดนึง แต่ก็แล้วแต่กันไปนะครับ ส่วนเรื่องของ modification นะครับ ก็คืออารมณ์ประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่ายุทโธปกรณ์ค่อนข้างจะเยอะเลยสำหรับในเรื่องของ Second นะครับ มีความหลากหลายอยู่มากๆนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ครับ มันมีความสามารถในการที่จะเอาไปฟาร์มบนพื้นก็ได้นะครับ ก็คือทำการยิงลงมาจากฟากฟ้าได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ของมันเนี่ย มันก็มีพวก bomber นะครับ มีระเบิด แล้วก็มี rocket ด้วย แล้วก็อีกทั้งก็คือมีbullpup ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพวกนี้นะครับ มันมีความสามารถในการที่จะฟาร์มพื้นได้ แต่ว่ามันไม่มีมันมีระบบ CCIP CCIP ก็คือระบบคำนวณจุดตกของอาวุธนะครับผม Air to Air Missile นะครับ ซึ่งมีทั้ง IM9B แล้วก็ IM9E นะครับผม ก็ความหลากหลายของมันก็คือประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็มีประมาณนึงเลย แต่ถ้าเทียบกับ Phantom มันก็ค่อนจะมีเยอะหน่อยนิดนึงนะครับผม ส่วนเรื่องของ Offensive 20 มิลนะครับ มีประมาณนี้ 5 แบบครับ Default Universal Air Target Armor แล้วก็ Stealth นะครับผม เจาะสูงถึง 53 มิลเลยนะครับโอเคทุกท่านนะครับ ในส่วนของตรงจุดนี้ถามว่าแล้วเรื่องของ missile ล่ะนะครับ แน่นอนอยู่แล้วทุกท่านนะครับคำแนะนำของผมก็คือ recommend นะครับ ถ้าพวกคุณเล่นใน Air Realistic ผมแนะนำว่าให้คุณเล่นเป็นในฐานะเป็น fighter อย่าเป็น bomber นะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่ามันเสียชาติเกิดอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาระเบิดไปเงี้ย มันก็เอาตามจริงนะทุกท่านนะครับ คุณจะไปแย่งงานพวก bomber แทน ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเราจะไปถึงฐานหรือเปล่านะครับ ดังนั้นผมแนะนำว่าให้เป็น Air to Air ดีกว่านะครับ ส่วน Air to Air Missile ครับจะมี 2 แบบนั่นคือ IM9B กับ IM9E ซึ่ง 2 ตัวนี้มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าอันไหนดีกว่ากันนั่นคือ IM9E นะครับผม ด้วยระยะ range ของมันนะครับ IM9E นะครับจะค่อนข้างจะเหนือกว่ากับ IM9B เป็นอย่างมาก แล้วก็บวกกับเรื่องของความเร็วของจรวดนะครับ IM9E ค่อนข้างจะกินขาดกว่า IM9B นะครับแนะนำว่าถ้าคุณresearch ได้ IM9E ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกัน แต่ว่าเรื่องของ10G เนี้ยนะครับ มันเรื่องของแรง G overload เนี้ยทั้งคู่เหมือนกันนะครับ นั่นคือ 10G ดังนั้นเท่ากับว่าเจ้าตัวเนี้ยมันไม่สามารถจะโค้งได้มากเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว missile เนี้ยจะเอาไปใช้ในตอนที่ศัตรูนั้นอ่ะมันบินนิ่งๆ หรือว่าบินตรงๆนะครับผมประมาณนี้ ส่วนต่อมานะครับเรื่องของ Hit Ground Target นะครับหรือว่าพวก Ground Target นะครับพวกนี้ก็แล้วแต่กันไปอย่างที่ผมบอกไปว่าเจ้าตัวนี้มันไม่มี CCIP ดังนั้นนะพวกคุณต้องจำเป็นที่ต้องฝึกในการใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทิ้งระเบิด การใช้bullpup แล้วก็การใช้ rocket นะครับผม ส่วนเรื่องต่อมานะครับผมเรื่องของ limit นะครับเจ้าตัวนี้ครับผม F100D นะครับมันก็มี limit ของมันเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็น limit ที่ค่อนข้างจะมีเยอะนิดหน่อยแต่ถามว่าในฐานะ supersonic เนี่ยก็เป็นส่วนที่ต้องระวังเช่นกันนะครับผม limit นะครับเป็นเรื่องของความเร็วเรื่องของการจำกัดความเร็วนะครับห้ามเกินในส่วนที่ผมระบุไปนะครับในเรื่องแรกก็คือเรื่องของ wing ครับหรือว่าตรงปีกนี้ครับห้ามเกินความเร็วอยู่ที่ 1361 นะครับเกียร์หรือขาล้อนะครับห้ามเกิน 447 นะครับ flap combat flap นะครับห้ามเกิน 620 take off flap ห้ามเกิน 590 แล้วก็สุดท้ายก็คือ landing flap ห้ามเกิน 435 กิโลต่อชั่วโมงนะครับผม นี่คือที่สิ่งที่เรียกว่า limit หรือว่าข้อจำกัดเรื่องของความเร็วนะครับผม แล้วก็ส่วนต่อมาเรื่องของข้อดีและข้อเสียเจ้าตัวนี้นะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะถามกันตรงนี้ค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันว่ามันมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรนะครับ ข้อดีก็คือในฐานะเป็น supersonic นะครับ มันมีความเร็วนะครับ มันมีการออกตัวที่เร็ว การออกตัวความเร็วที่เร็วเหนือกว่ามิก15 แล้วก็มิก17 แต่ว่าใน rate 9.7 เนี่ยผมบอกตัวนะครับว่าคุณจะเจอ top rate ค่อนข้างจะบ่อยมากๆนะครับ ปืนดีนะครับ 20 มิลของคุณเนี่ยครับมีอัตราการลั่นที่ดี แล้วก็ขนาดกลางกันดีด้วยนะครับ ถือว่าเป็นขนาดมาตรฐานที่ 20 มิลเนี้ยคุณสามารถที่จะยิงอะไรก็ได้เลยเอาง่ายๆนะครับผม Air to Air นะครับก็ M9E แต่ว่าข้อเสียของ M9E ของก็คือ 10G มัน overload เพียงแค่ 10G นะครับแม้ว่าจะมีความเร็วถึง 2 มัคแต่ว่ามันก็ใช่ว่าจะถึง เพราะว่าถ้าศัตรูนะมันเห็นก่อน มันก็เพียงแค่หักโค้งเบาๆ แค่นี้ก็สามารถหลบได้แล้วนะครับ มีความคล่องตัวสูงนะครับในฐานะเป็น supersonic ด้วยนะ แต่ว่าไอ้ความคล่องตัวของมันเนี่ยนะครับ มันจะต้องไม่เกิน 1,000 นะครับ หรือว่า 1 มัคนะครับผม 1 มัคก็คือประมาณ 1.2 ไม่ใช่ดิ ประมาณ1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม นั่นคือประมาณ 1 มัคนะครับ ถ้าคุณมีความเร็วเกิน 1 มัคเนี่ย ความคล่องตัวของคุณจะหายไปค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ความเร็วของเราก็จะลดลงด้วยนะครับ หมายถึงว่าถ้าความเร็วในการเลี้ยวนะครับ มันลดลงแบบฮวบฮาบมากๆเลยนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าความเร็วของคุณนั้นเกิน 1 มัคเนี่ยนะครับ คือสิ่งที่แรกที่คุณต้องเจอก็คือ ความคล่องแคล่วของคุณนั้นจะถูกล็อกตัว หมายถึงว่าคุณจะไม่ค่อยจะสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เยอะเลย ถ้าคุณจู่ๆคุณพุ่งลงมาจากที่สูงมากๆ แล้วคุณพุ่งลงมาเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่าคุณจะไม่สามารถจะเคลื่อนได้เยอะเลย มันรู้สึกอึดอัด แล้วก็คุณจะโค้งตามไม่ได้ด้วย ดังนั้นถ้าคุณคิดจะโค้งแนะนำว่าให้ทำการใช้ Air Brake แล้วก็ลดความเร็วนั้นลดน้อยกว่า 1 มัคนะครับ แล้วก็ค่อยเลี้ยวนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าความเร็วของคุณเกิน 1 มัคเนี่ย แล้วคุณทำการเลี้ยวหักศอก โดยที่คุณไม่รู้ตัวปีกของคุณจะหายนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ ระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับผม ส่วนเรดาร์ของเรานะครับ เป็นเรดาร์ที่ชื่อว่า AN/APG 30 นะครับผม เป็นเรดาร์ทำการค้นหาเฉยๆ ไม่มีอะไร แล้วก็ระยะเล็งมันอยู่ที่ประมาณ 3 กิโล ซึ่งถามส่วนตัวนะครับว่าถ้าคุณมาเล่น simulator เนี้ยมันก็ไม่ค่อยช่วยอะไรมากมายทุกท่านนะครับ ก็คือเพียงว่าในระยะ 3 กิโลข้างหน้าคุณเนี้ยมีศัตรูอยู่ตรงไหนบ้าง เพียงแค่นี้เองนะครับผม แล้วก็อย่างไรก็คือแม้ว่าจะ 3 กิโลก็ด้วยนะครับทุกท่านระยะวงของเรดาร์ก็แคบเหมือนกันนะครับผม เนี่ยเรดาร์ของคุณตัวนี้นะครับเป็น antenna อันนี้นะครับ ข้อเสียของมันก็คืออันนี้ครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวนี้ครับ มันไม่ใช่พวกที่เรียกว่า turn fight ดังนั้น อย่าอุตริ turn fight เด็ดขาด มันไม่ควรที่จะเอาไปใช้เล่นในฐานะเป็น turn fighter นะครับ ไม่ควรที่จะเล่นแนว turn fight นะครับ ถ้าคุณคิดจะเล่น turn fight แนะนำว่าให้ดูด้วยว่าศัตรูที่เราเล่นด้วยนั้นนะครับ มันคือเครื่องบินลำไหน ถ้ามันตัวที่มัน turn fight พอๆกับเรา เราก็มีโอกาสอยู่บ้างที่เราจะอาจจะชนะนะครับผม เพราะว่าด้วยความคล่องตัวของเราครับ เราสามารถที่จะหันโค้งกลับมาโค้งตีกลับเนี่ยค่อนข้างจะได้ดีกว่า แต่ว่าหลายๆตัวในแถว rate นี้นะครับ มันมีความคล่องตัวสูงกว่าอย่าง CL13 เนี่ย พวกตระกูลของ Sabre ด้วยกันเองเงี้ยนะครับ Turn time ของมันอะมันดีกว่าเราเยอะมากๆนะครับ ดังนั้นนะว่าถ้าคุณทำการโฉบแรกแล้วคุณไม่สามารถฆ่ามันได้ แนะนำว่าให้บินหนีไปเลยดีกว่านะครับผม งั้นก็เจอกันในเกมครับทุกท่าน ต่อมาราชนินะครับผม รูปร่างของเราก็อันนี้นะครับผม มันก็ดูแปลกๆหน่อยนะครับ ถ้าเรามองมุมด้านนี้ผมรู้สึกว่ามันเท่มากเลยนะ แต่ถ้ามุมนี้ปั๊บอะไรเนี่ย <laughs> นี่ครับ เรามี WEP ด้วยนะครับผม มี Afterburn นะครับ Afterburner มันช่วยเพิ่มความเร็วนะครับ แต่ว่าจะให้น้ำมันของเรานั้นหมดเร็วมากๆ โอเคครับ เก็บขาล้อเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่คือเป็น supersonic นะครับ ที่ในมาใน patch ใน 1.85 ถือว่าเป็นตัวแรกๆที่มันเข้ามาเลย แล้วตอนแรกคิดว่าผมน่าจะไม่ปั่นทางของสหรัฐอเมริกาด้วย เพราะว่าจำได้ว่าผมตอนนั้นผมยังเล่นไม่ถึงด้วยซ้ำไป ผมมีแต่เจ้า B57B เนาะ ณ ตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้ผมมีแล้ว แล้วก็ว่าจะเก็บทุกลำของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วณตอนนี้เนี่ยนะครับผม ค่อนข้างสวยนะ เอาตามจริง แล้วก็ข้างในครับประมาณนี้ มีแผงหน้าจอมากมายปาโฮโลนะครับผม เยอะแยะมากมาย แล้วก็เรดาร์ไม่ใช่เรดาร์หมายถึงว่าเป้าเล็งนะครับผม gyro sight มานี้นะครับผม ค่อนข้างสวยนะเอาตามจริง แต่เสียดายมันไม่มี CCIP CCIP คืออะไรครับ มันก็คือ Ballistic Computer นะครับผม มันก็คือเอาไว้สำหรับในการควบคุมเรียกว่าการคำนวณจุดตกจุด drop ของกระสุนหรือ bomber หรือ rocket อะไรก็ตามแต่ เดี๋ยวเรื่องของ CCIP เดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ เอาว่าตอนนี้คือ เอาแบบปกติกันก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า CCIP เนี้ยมันจะเป็นระบบที่มัน advance ขึ้นมาอีกนะครับ ไหนจะเรื่องของเรดาร์อีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวมันจะมีความ advance ของมันอีกนะครับผม ตอนนี้เรารู้เพียงแค่ว่าเราต้องล็อกด้วยปุ่มอะไรนะครับ ล็อกอย่างนี้ ล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็กด launch ก็คือกดตัว space bar แต่ว่ามันทำการ launch ได้เมื่อมันไม่ทำการล็อกแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีแบบพวก มันจะมี AGM บางประเภทอย่างพวก Maverick อย่างเงี้ยนะครับ มันก็สามารถทำการล็อกได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็คือระดับเนี่ยที่มัน advance ขึ้นมาอีกนะครับผม ผมขออนุญาตเก็บเรื่อง advance ไว้กันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคุณจะตายซะก่อน <laughs> เอาแค่นี้ก่อนให้รอดก่อน F5 ค่อนข้างจะโค้งเร็วกว่าเรา ไม่อย่าไปสู้ดีกว่า ทิ้งระยะห่างหน่อย แล้วก็ ไปหาจังหวะ อายะไม่ได้แล้ว โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค F5 เขาโค้งดีกว่าเรา เดี๋ยวผมต้องหนีแล้ว ถ้าเขาหันกลับหลังมาเมื่อใดได้นี่อาการผมน่าจะโดนยิงได้ทันทีเลยแสดงว่า F5 นี่ F5 อะไรวะ F5 สหรัฐอเมริกาน่าจะมี Air to Air อยู่แล้ว ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยดีกว่า โอเค จริงๆตรงนี้อย่าทำนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเสี่ยงตายมาก แต่ว่าถ้า head on เนี่ยครับผมว่า ทางฝั่งนี้ก็เป็นตัวนี้น่าสนใจนะครับ ทางฝั่งนู้นเหลือน้อยแล้ว อะไรวะ จบเร็วจัง มี F3S กับ F5 โอเค อยู่ข้างล่าง งั้นผมลงข้างล่างไปลุยด้วยดีกว่า แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมา แล้วก็ ไปเอา F5 Lock on โอเค อ๋อเสียนหยางเหรอ โอเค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 เพื่อนกูโอเคเคลียร์ละหมดแล้วจบแล้ว อันนี้ครับนี่คือ Air Brake ครับผมมี Air Brake นะทุกท่านนะครับมี Air Brake แล้วก็ตอนลงจอดมันก็จะมี ร่มลดความเร็วลงนะครับ จะช่วยได้เยอะมากบอกตรงว่ามันน่าจะควรมีกับทุกเจ็ตทุกลำเลย บอกตรงกับไอ air brake กับไอ parachute เนี่ย จริงๆมันเรียกว่าดองโกชุดสักอย่างหนึ่งอะนะครับผม โอ้อย่า Harrier Harrier จัง ปี bye bye โอ้ น่าจะพอไหวมั้งไม่ไหวละโอเค เดี๋ยวผมขอย้ายบินกลับก่อนแล้วกัน ปีกผมไม่ไหวแล้วดูดิเป็นรูขนาดนี้แล้วจริงๆมันไหวแหละแต่ว่าผมว่าไม่ช่วยดีกว่าเพราะว่ายิ่งความเสียหายมันเพิ่มหนักขึ้นเดี๋ยวตอนที่ทำการไฟท์กับพวกมันจะยากหน่อย และยิ่งพวกเนี้ยอย่าง F5 F1 พระเจ้าเหาพวกเนี้ยเดี๋ยวโห Harrier อีกนะครับไอ้เดี๋ยวยิ่งไอ้ Harrier นั่นนะครับผมบอกตรงนะครับว่าระวังนะครับทุกท่านมันมี missile ดีๆอันนึงด้วยนะครับ อันนั้นถ้าสภาพปีกคุณไม่ไหว อย่าไป fight กับมัน โอเคแล้วก็ทำการ นี่ครับ air brake แบบนี้นะครับผมถือว่าเป็น air brake ชั้นดีอยู่เหมือนกันนะเอาตามจริง พอความเร็วเราอยู่ประมาณสัก400เมื่อไหร่เราก็ค่อยกางขาล้อนะครับผม นะตอนนี้เราก็บินตามระเบียบของเราไปกันก่อน โอเค400แล้วนะครับเราก็ทำการกด ground landing แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เร่งความเร็วนิดหน่อยขึ้นมาหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะน่าจะไม่ถึง เพิ่มความเร็วลงเพิ่มขึ้นนิดนึง แล้วก็ค่อยๆหย่อนตัวลงไป แล้วก็ทำการ จอดลงค่อยๆจอดลง landing flap เปิดออกนะครับแล้วก็ค่อยจอดสวยๆแบบนี้ แล้วก็ ล่ม มันจะทำงานอัตโนมัตินะครับอันนี้ ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆเราบอกไว้ก่อนนะครับช่วยได้เยอะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะจอดพอที่จะจอดบน CV ได้นะครับดังนั้นเจ้าตัวนี้มันไม่ใช่พวก Naval Fighter นะครับ แต่มีคนถามว่าพี่ครับถ้าผมไม่ใช่ fighter อย่างเงี้ยเพราะผมไม่ใช่ Naval Fighter อย่างเงี้ยผมสามารถที่จะจอดแล้วซ่อมบน CV ได้ไหมถามอย่างนี้ใช่ไหมครับ คำตอบก็คือได้ครับผมถ้าคุณจอดได้นะ ถ้าจอดได้มันให้ซ่อมให้คุณแน่นอนอยู่แล้วแล้วถ้าสมมติว่ามันจะเกิดตรงไหนก็เกิดบนอากาศครับผม แค่นี้แหละง่ายๆครับผม แต่ว่าคุณจะจอดได้หรือเปล่าก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ การจอดบน CV ก็คือการ landing แบบ advanced อีกแบบหนึ่งนะครับผม เพราะคุณอย่าลืมครับว่า CV เนี่ยมันก็มีพื้นที่จำกัดนะครับ แล้ว CV มันก็ขึ้นที่อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นพวกคุณจะต้องคำนวณเรื่องของความเร็วกะระยะทางด้วย แล้วก็เรื่องของ ความสูงด้วยนะครับ เพราะว่า CV เนี่ยครับผมมันมีความสูงของมันถูกปะมันอยู่เหนือระดับน้ำทะเลอยู่ประมาณหนึ่งมันไม่เหมือนกับพวกบนพื้นแบบนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่บนทะเล ถ้าคุณพลาดปั๊บก็คือจบเกมนะครับ โอเค ข้างหน้ามี F5 นะครับผม ซึ่งเพิ่งแดกไอ้เจ้าซู 7 7 BMK ไปแล้ว โอเค เราต้อง F5 มันอยู่แถวนี้แหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่แถวใกล้ๆนี้เลย เรดาร์เราล็อกได้เพียงแค่3กิโลครับผมดังนั้นหาไม่เจอหรอก อยู่นู่นนะ อยู่ตรงนู้น6กิโล มันจะแย่มากๆ ถ้ามันโค้งกลับมา ทางแก้ของเราง่ายๆนะครับผมก็คือ เมื่อมันรู้ตัวเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับผม เอา F5C อีกอย่างหนึ่งก็คือ Head on มันก็ได้นะครับผม ก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรมากมาย แล้วก็โอกาสเสียเอือเรียบร้อย โอ้ย AV8A มันค่อนข้างดีกว่าเราอะเทิร์นเร็วกว่า มูดีมูดีไม่ไหว เขาเทิร์นดีกว่าเรา เห็นปะ AV8A AV8C โอเคฉากนี้ได้ฉากนิดหน่อย โอเคทุกท่านนะครับผมงั้นก็ขออนุญาตไว้เพียงเท่านี้และการสับเจ้า F100D นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวเปิดม่านเป็นตัวเปิดศักราชใหม่นะครับในการรีวิวนะครับเพื่อที่จะมีการเพิ่มความ advance ขึ้นไปอีกนะครับผมเดี๋ยวเรื่องของการล็อกเป้านะครับโดยใช้การใช้ missile ถึงนี้เดี๋ยวจะอธิบายไว้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องของล็อกเป้าเนี่ยจะคือผมจะพูดในส่วนของที่มันเป็น IR เฉยๆนะครับแต่ว่าถ้าพวกของ Sparrow เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงว่าจะอธิบายไว้ทีเดียวหรือเปล่านะครับผมแต่ก็จริงๆใจจริงก็คืออยากจะอธิบายอีกทีหนึ่งก็คือหลังจากที่ผมได้ทำการรีวิวสักตัวหนึ่งที่มันมี Sparrow นะแต่ว่า เมื่อมันอยู่ในตระกูลเดียวกับ missile เหมือนกันนะครับผมว่าก็น่าจะเอาไว้รวมกันได้นะครับผมแต่ก็ ไว้ ว่ากันทีหลังแล้วกันนะทุกท่านนะครับก็นี่แหละครับทุกท่านนี่คือ basic ของเรานะครับผมมันคือตัว basic ในเรื่องของ Super Jet นะครับ supersonic Fighter นะครับของทางเกม War Thunder นะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ครับมันก็จะเป็นตัวหลายๆตัวนะครับที่มันจะเข้ามาแล้วจะมีความ advance ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับจริงๆก็นั่นแหละครับผมก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่เปิดมาแล้วกันนะครับโอเคครับก็อย่าลืมข้อจำกัดของเรานะครับแล้วก็เรื่องหลายๆอย่างของเราด้วยเช่นกันนะครับมันไม่ได้ดีจ๋าเสมอไปนะครับผมโอเคนะครับงั้นก็เจอกันคราวหน้าขออนุญาตไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ